ขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนต่างประเทศของเราเนี่ย
ครับ เพื่อนเราที่ไม่ได้รับเอาพวกลี้ภัยไปอยู่อะครับ
คือเป็นเพื่อนเราเป็นเป็นเพื่อนเราเราก็เป็นเพื่อนเขาโอ้ใช่
มิตรในยามยากใช่
เราจะเห็นใครก็ตามเนี่ยเป็นมิตรแท้ก็คือยามที่เรามีทุกข์
ครับ
สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยค่ะมอบผลิตภัณฑ์บัวหิมะสองร้อยหลอดผ่านกระทรวงสาธารณสุขนะคะคือบัวหิมะสรรพคุณหนึ่งคือแก้พวกน้ำร้อนลวกไฟลวกต่างๆได้
แผลไฟไหม้ไฟลวกเนี่ยนะครับ ตอนรถแก๊สระเบิดถนนเพชรบุรีหลายปีก่อนโน้น
ใช่นั่นก็ส่งมา
จีนก็ส่งมาให้นะครับ
และเวลาคุณไปเที่ยวถ้าเกิดว่าไปเที่ยวกับทัวร์เนี่ยเขาจะพาไปคือเหมือนเป็นร้านของทางรัฐบาลนะคะ
ครับ ใช่ฮะ
หนึ่งในผลิตภัณฑ์สำคัญที่ไปตลอด
นี่คือโอท็อปของเขาเลยซอฟต์พาวเวอร์ของแท้นะฮะ
ถูก ถูกต้องพี่ก็คือจะต้องเป็นบัวหิมะอะค่ะแล้วทุกการแสดงก็คือว่าเขาจะเอาไฟเนี่ย
อืม ครับ
เผาที่ผิวแล้วก็รีบเอาบัวหิมะเนี่ยโปะฟืบเข้าไปแบบนี้เลยนะพี่
อืม
เนี่ยค่ะทางจีนเนี่ยส่งมาให้เราแล้วก็ล่าสุดคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมที่เห็นคืออธิบดีกรมแพทย์หมัดหมาดป้ายแดงเลยค่ะ
ฮะ
ก็คือคุณหมอทวีสิน
วิษณุโยธินนะครั่บ
ใช แล้วก็มีคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ปลัดสาธารณสุขนะคะ
อยู่ทางขวาของคุณสมศักดิ์นะครับ
ใช่ เราจะจำชื่อท่านเหล่านี้ได้ก็คือตอนช่วงโควิด
สถานการณ์โควิด
ใช่คุณหมอจิ๋ว
เห็นกันทุกวัน
ใช่คุณหมอโอภาสคุณหมอจิ๋วนี่คือแบบแข็งแกร่งมากเห็นตัวเล็กๆแบบนั้น
รักท่านมากอ่ะอืม
จริง ท่านแข็งแกร่งมากนะคะปัจจุบัน
ครับ โดยเฉพาะจิตใจนะ ตอนนั้นแบบว่ารับศึกรอบด้านเลย
ใช่ ใช
คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมาย
่ แล้วทองแท้ไม่แพ้ไฟลนจริงๆอะไรที่ถูกคือถูกจริงๆนะพี่ปูต้องแบบชื่นชมและให้กำลังใจนี่ค่ะ
ครับ อืม นี่คือบัวหิมะนะฮะ
ใช่ เมื่อก่อนอาจจะมันจะเป็นหัวเออเป็นฝากระปุกสิ
เป็นกระปุกขาวๆฝาสีฟ้า
ใช่เราจะมีเราต้องซื้อกลับมาทุกครั้งจะกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ซื้อกระปุกใหญ่แถมกระปุกเล็ก
ใช่ แต่อันนี้ของรัฐบาลส่งให้ไงเป็นแบบหลอดนะ
ถูกต้องเป็นหลอดใช่ค่ะ
อันนี้แน่ใจสบายใจได้ว่าของแท้แน่นอน
ใช่แล้วจำนวนสองร้อยหลอดค่ะแล้วก็เอามาเพื่อที่จะบรรเทาความเจ็บปวดแล้วก็ลดอาการแผลคือบางส่วนที่รอดชีวิตเนี่ยมีแผลจากการเกิดไฟลวก
เพราะไฟนั้นเป็นไฟแก๊สไงโอ้โห
จริงจริงพี่
ไฟแรงมากครับ
จริงค่ะแล้วก็ปรากฏว่าไปดูแล้วโอเคคงต้องไปหาแล้วว่าผิดอะไรกันยังไงแต่ว่า
ช่วยคนก่อน
เออช่วยคนก่อนอืมอืม
ช่วยคนก่อนช่วยทั้งร่างกายและจิตใจกันก่อน
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ